ทุกคนไปญี่ปุ่นกันค่ะ ไปเร็ว ร้อน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมเซนเซนะคะบีมチャンネルへようこそเราไปญี่ปุ่นไม่ได้กันมานานแล้ว บีมมาอยู่ญี่ปุ่นมาเกือบ 5 ปีนะคะ แล้วก็ไปบินไปบินกลับเนี่ยประมาณ 40 กว่าครั้งนะคะ วันนี้บีมก็เลยอยากนำเสนอ top 10 กิจกรรมที่บีมชอบมากที่สุดตอนบีมไปญี่ปุ่นค่ะ จริงๆอ่ะเคยลงคลิปไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้บีมใช้ไฟล์ดิบที่ไม่ใช่เป็นคลิปที่เคยลงค่ะ ไปดูกันเลย อันดับ 10 ล่องแก่งและเรือกระมังค่ะ
เรามาถึงที่ล่องแก่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปล่องแก่งค่ะ เป็นเสื้อกันน้ำที่จะไม่ให้น้ำเย็นๆเข้าไปข้างในตัวเรานะคะ
ล่องแก่งเราไปกันที่ฮอกไกโดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบฝึก
จับแบบนี้นะคะ
บีมชอบมากเลยเพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะเข้มงวด
で、ラフティングの最中、ここを離さないでください。基本的にずっと持っててくださいね。
ห้ามปล่อยมือ
ซ้อมก่อนนะคะ
これみんなのね、タイミングが合うのが。
ฉันไม่น่ารอด เขาไม่อยากให้เราตกนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตกอะเราต้องไหลไปตามน้ำ
มาดูกันว่าจะไหลหรือไม่ไหล
แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรมาขวางทางเราก็เอาเท้าถีบ
イエーイ。 <laughs> いいじゃんみんな、いい感じいい感じ。寒いね。手が寒い？大丈夫？
何も感じないです。
寒いね、ちょっと。
手が寒い。
寒いね。でも楽しい。盛り上がってる。いや、盛り上がってる。夢ならばどれほど良かったでしょう。
もう何も感じない。
หนาวมาก ขนาดยังไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ
1 2 1 2 1 2。
みんな中に入って、中に入って。
はい。うわー、すごい。うわー。
ที่ชอบกิจกรรมเนี้ยเพราะว่าบีมไปช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดีแล้วสองข้างทางมันสวยมาก มีใบไม้เปลี่ยนสีแบบคือดีมากอะสุดท้ายค่ะ ตอนเล่นก็ต้องเก็บเองด้วยนะคะ แต่ว่าเขาเห็นว่าบีมตัวเล็กเขาก็เลยบอกว่างั้นบีมไม่ต้องช่วยก็ได้
สู้ๆนะคะทุกคน
ไปดูเรือกะละมังที่จังหวัดนิงาตะกันบ้างค่ะ เรือกะละมังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บหอยเก็บสาหร่ายเก็บอะไรที่มันติดอยู่ตามโขดหินนะคะ เพื่อเอามาทำเป็นอาหาร เพราะว่าเรือรูปทรงแบบนี้มันเข้าไปตามซอกตามหลืบได้ง่ายค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเรือในจริงๆอ่ะมันเล็กกว่านี้ อันนี้คือทำเป็นสำหรับท่องเที่ยวนะคะ ฉันเวียนหัว
สวยมาก สวยมากๆ หมายถึงเรือค่ะ
ความยากในการพายก็คือถ้าพายไม่เป็นทุกคน เรือมันจะไม่ไปข้างหน้าค่ะ มันจะเป็นวงกลมตามเรือนั่นแหละ
นี่ค่ะก็คือเวลาที่พายเรือนะคะ เราต้องยืนตัวตรงนะคะ แล้วก็ให้ไม้พายมันอยู่ตรงเชือกนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ จริงๆมันควรไปข้างหน้านะคะ แต่ตอนนี้เราไปหมุนนะคะ
ใครพายเรือเก่งๆ อยากลองให้ไปพายเรือกะละมังกันดูนะคะ
มึนมากค่ะทุกคน มันโคลงเคลงอ่ะ มันกลมๆแต่ใครเมาเรือก็กินยามา ใครไม่เมาไม่เมาก็ไม่เมา
เออ
อันดับ 9 นางินาตะค่ะ นางินาตะนะคะ เป็นศิลปะการต่อสู้แบบโบราณของญี่ปุ่น ซึ่งคนเล่นนะคะ มักจะเป็นผู้หญิง คล้ายๆเคนโดนะคะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ทวนของนางินาตะเนี่ยยาวมากกว่านะคะ ประมาณ 2 เมตรเลยทีเดียว และนี่ก็คือสำนักที่บีมไปเรียนมานะคะ เข้าไปถึงแนะนำตัวแบบงงๆนะคะ
ビームです。お願いします。
จากนั้นค่ะเราต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดฮาคามะนะคะ จะได้แบบเข้ากับบรรยากาศนะคะ เขาบอกว่าบีมมาผอมมาก ถ้าแน่นมากนะคะ แล้วก็จะยกแขนไว้ขึ้นนะคะทุกคน
ไปนะคะ เขาจะแบบทำความเคารพเทพเจ้าครูบาอาจารย์นะคะ
คือเราอ่ะไปถึงอ่ะเขาก็ให้เราทำเลยไม่อธิบายอะไรเลย เราก็ไม่รู้ล็อกแรกมากดูดิ มองมองมองเฮ้ยทำอะไรกันนะคะ เห็นเขานั่งไงนั่งตามแล้วดูดิอยู่หัวแถวด้วยอ่ะก็มองไม่เห็นว่าข้างหลังเขาทำอะไร อันนี้เขาก็จะสอนวิธีการ เป็นกระบวนท่าต่างๆนะคะ ให้บีมเป็นกระบวนท่าพื้นฐาน ถือขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฟาดไปที่หน้านะคะ แล้วก็ ตะโกนว่าเม่งเม่งแปลว่าหน้ากากนะคะ เขินมาก เขินแบบตอนที่เราต้องแบบพูดเม่งอะไรเงี้ยโอ้ยหน้ากาก
はい、頑張ります。はい。คือเหนื่อยตรงที่เราแบบต้องจ้องตาเขาอะแล้วเขาก็ส่งตาแบบจ้องมาตลอดเลยอะแล้วก็กลัว <laughs> กลัว
ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในใจเลยนะคะ เพราะว่าบีมก็เพิ่งรู้จักนางินาตะในวันนั้นนะคะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นศิลปะการต่อสู้อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงเล่นเยอะ แล้วก็มันดูเท่มากๆเลยค่ะ อันดับ 8 ปั่นจักรยานชมวิว บีมมีสถานที่ปั่นจักรยานในใจ 2 ที่นะคะ ก็คือที่นี่ค่ะคามิโอกะเรลเมลเทนไบค์จังหวัดกิฟุนะคะ อันเนี้ยนะคะเขาเอาจักรยานเนี่ยไปปั่นบนรางรถไฟที่ไม่ใช้แล้ว เพื่อทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ชมธรรมชาติที่สวยงามค่ะ แล้วบีมก็ไปฤดูใบไม้ร่วงอีกแล้ว มันก็คือสวยมาก
เฮ้ย มันเร็วไปปะเนี่ย ไม่เบรกแต่ไม่ขี่นะ โอ้โห อย่างนี้มันตกรางได้เนี่ย นี่ค่ะทุกคนปั่นจักรยานนะคะ โอ้โห ดูใบไม้เปลี่ยนสี สุดยอดอะ
กำลังโดนใจเลยอะ
เย้
โอ้โหดูวิวข้างหลังนี่ทุกคนสุดยอดมากๆเลย ว้ายสวยมาก สะพาน
ได้เห็นบรรยากาศญี่ปุ่นที่สวยมากเข้าอุโมงค์ด้วยผ่านแม่น้ำผ่านหมู่บ้านหนาวมากด้วยค่ะมือแข็งไปหมดเลยและที่ปั่นจักรยานที่ชอบอีกที่หนึ่งนะคะก็คือริงริงโรดจังหวัดอิบารากิค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยความยาวคอร์สเนี่ยประมาณ180กิโลเลยนะคะ
นี่นะคะเขาก็จะให้กุญแจเรามาレンタル500円ですか
レンタ500円ですね。
安いですね
เราสามารถเลือกจักรยานที่เราต้องการได้เลยค่ะทุกคนเช่าไปเลยค่ะทั้งวันนะคะ
これにします。
ไปดูกันว่าวิวจะสวยขนาดไหนนะคะ
จันเน่
ใจจะขาดเพราะ
จริงๆตอนถ่ายคลิปมีช่วงแบบเนี้ยเยอะมากแต่ว่าตัดออกนะคะเพราะว่าอาย
แถวนี้มันเงียบมากไม่มีอะไรเลย ขาดไอ้รัก อบอุ่นที่เคยได้มี background มันดีมาก
จริงๆแล้วเนี่ยมันขี่ได้ทุกฤดูนะคะทุกคนแต่ว่าสองข้างทางเนี่ยทุกคนเห็นปะที่มันไม่มีใบอ่ะจริงๆมันคือต้นซากุระเพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูใบไม้ผลิอ่ะมันจะสวยมากมันจะแบบเป็นซากุระสองข้างทางแล้วบีมก็มีความฝันว่าบีมอ่ะจะต้องไปขี่จักรยานในฤดูใบไม้ผลิที่นี่ให้ได้นะคะไป
ชอบมากเลยอ่ะ
อันดับ 7 ปีนเขาค่ะภูเขาที่บีมไปปีนนะคะชื่อภูเขาซึรุกิความสูง 1,995 เมตรนะคะเป็นหนึ่งใน100ภูเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่นด้วย
ไปค่ะทุกคน 行ってきます。思ったより寒いですね。อากาศเย็นแต่แดดแรงมากเลยนะคะ
คือบีมไม่ได้ปีนเขาครั้งแรกแต่ว่าครั้งเนี้ยคุ้มกับเวลาและแรงที่เสียไปมากค่ะ
ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะเราจะไปถึงยอดแล้วเหมือนเราจะไปกินข้าวบนยอดเขาด้วยนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง มีนาโอเกงกิเดสกะ
うん。
แค่ก้าวขึ้นบันไดทำไมมันยากขนาดนี้ ที่เราจะไปคือตรงนู้น คนข้างบนเขาอยู่กันยังไง รวมๆก็จะไปถึงยอดจากลิฟต์ก็ประมาณกิโลหนึ่งพอดี อีก 400 เมตร
半分超えます。
เฮ้เฮ้เว้ยทุกคนถึงแล้ว สวยมากเลยเวอร์สวยมากเวอร์ เห็นวิวเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คุ้มนะที่ได้ปีนมา
อันดับ 6 แปลงร่างเป็นไมโกะและโอยรัน ไมโกะนะคะก็คือเด็กๆสาวๆช่วงวัยรุ่นนะคะที่มาฝึกร่ายรำฝึก entertain ก่อนที่จะกลายเป็นเกอิชาในอนาคตนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะขายศิลปะการแสดงนะคะส่วนโอยรันเนี่ยเขาจะขายศิลปะการแสดงด้วยแล้วก็ขายเรือนร่างด้วยนะคะนี่คือความแตกต่างกันของไมโกะเกอิชาแล้วก็โอยรันค่ะอยากจะแต่งไมโกะเราต้องไปถึงถิ่นค่ะก็คือเกียวโตนั่นเอง
ร้านอยู่ในหลืบน่ารักเชีย ตอนนี้คือหน้าสดนะคะ <laughs> ไม่อยากเปิดเผยหน้าสดเลยให้โอเนกาชิมัส
พอเราเลือก plan นะคะว่าเราอยากจะแต่งแบบไหนถ่ายรูปกี่เซตอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะจับเรามาแต่งตัวค่ะทาสีขาวทั้งหน้าเขาบอกว่าสีขาวที่ทาเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนนะไม่มีไฟคนที่มารับความบันเทิงเนี่ยเขาก็จะได้เห็นหน้าเราสวยๆชัดๆค่ะแล้วก็เน้นทาตาทาปากทาคิ้วด้วยสีแดงนะคะ พอเราแต่งหน้าเสร็จเขาจะให้เราทำผมค่ะซึ่งให้เลือกได้2แบบคือจะใส่วิกหรือว่าจะใช้ผมจริงครึ่งหนึ่งบีมเลือกใช้ผมจริงครึ่งหนึ่งค่ะเพราะเคยใส่วิกแล้วมันตลกมากมันเป็นรอย
ต่อไปค่ะเราจะเลือกชุดกิโมโนนะคะเขาจะไล่ตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้มนะคะ เฮ้ยสีอะไรดีอะ
黒か
はい
水色か赤、どれがいいですか？
黒です。
黒でOK です。
はいเดินยากมากค่ะดูรองเท้านะคะรองเท้าข้างหน้านะคะข้างหน้ามันเป็นตับอย่างนี้ถ้าเกิดเราเดินเอาเท้าจิกหน้าปุ๊บเราจะหัวทิ่มนะคะฉะนั้นเราต้องเดินอย่างนี้ค่ะ <laughs> เดินตรงๆค่ะ ถ้าเดินเอียง แบบว่าหลังแดะนิดนึงนะคะมันจะช่วยให้เราไม่ล้มค่ะทุกคน ดูดิทุกคนมองเราอะ ทุกคนถ่ายรูปเราบ๊ายบาย
มาดูโออิรันกันบ้างค่ะ
เขาบอกว่าหน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องแบบมีความสามารถเล่นดนตรี มีความฉลาดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่งหน้าแล้วนะคะ สวยขึ้นไหม ฉันไม่เคยติดขนตาปลอมข้างละ2อันมาก่อน
แต่หน้าเต็มมากอะ
綺麗、美人、す
หันมากล้องไหนครับ
ฉันเป็นใคร
ごーい。
อะ
<laughs>
เสร็จแล้วค่ะทุกคนอีนี่ใครเนี่ยดูในกระจกตัวเองก็สวยนะคะแต่ดูในกล้องมันก็จะแบบแรงๆนิดนึงนะใช่
はい、どうぞ。こちらどうぞ。
นี่เขาเลือกสีให้เสร็จสับนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลย
โออิรันนะคะโอบิหรือว่าผ้ารัดเอวเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเพื่อให้สะดวกต่อการทำงานบริการนั่นเองค่ะ
の時は後ろに結んだでしょ。
ใช่
อันนี้เป็นเซตที่มีถ่ายรูปด้วยนะคะ เขาก็จะแบบจัดฉากให้เรา แต่พอดีแล้วเราเป็น
เพิ่มความสูงเราด้วยรองเท้า
คนที่ชอบถูกถ่ายรูปอยู่แล้วนะคะเขาก็แบบเฮ้ยเธอเป็นงานมากเลยอะ
โอ๊ย はい、取ります。はい、取ります。
慣れてるね、あなた慣れてるね。あ、慣れてる。勝手にやってる。
すごい、モデルみたい。
勝手にやってるし。
はい、取ります。คืออยู่ข้างในมันสวยนะ <laughs> อยู่ข้างนอกนี่คอกับหน้ามันคนละอย่างกันเลยนะคะ
อันดับ 5 ตกปลาที่ทะเลสาบ ปลานี้นะคะมีชื่อว่าปลาวาคาซากิค่ะ ซึ่งตอนเหนือที่เขามีอากาศหนาวมากๆจนทะเลสาบมันกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถตกปลานี้ได้ค่ะ เราสามารถขึ้นไปยืนบนทะเลสาบได้เลย โดยที่เราไม่ร่วงลงไปในน้ำนะคะ
ตอนนี้-4 องศาค่ะ และเรากำลังจะไปตกปลากันค่ะ หนัก
เชื่อไหมคะว่าตรงนี้ที่บีมยืนอยู่คือทะเลสาบนะคะ คนที่เขาชอบตกปลาเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาสร้างทำเล เอาเต็นท์มาวางกันนะคะ แล้วก็นั่งตกปลาอยู่ในเต็นท์ค่ะ คือมันต้องมีเต็นท์นะเพราะมันต้องกันลมอะไรอย่างเงี้ย ขุดรูค่ะ เพราะถ้าไม่ขุดรูนะคะ มันก็จะลงไปที่ทะเลสาบไม่ได้นะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำรูตกปลานะคะโอ้ มันก็จะค่อยๆทะลวงลงไปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ใครเป็นคนคิดกิจกรรมนี้เนี่ย อาหารปลานะคะเป็นหนอนน้อย วู้ อะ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  ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> เราก็ตกไปแล้วนะคะ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เกินแล้วสี่2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เย้ ตกไม่ได้สักตัวนะคะ เขาก็บอกว่าปกติเนี่ยการจะตกได้เต็นท์ละตัว2ตัวนะคะ มีคนวิ่งตามเต็นท์ที่ปลิวลอยไป <laughs> ลมแรงมากนะคะตอนนี้ ใจร้ายอะไปหัวเราะเยาะเขาอะตกปลาไม่ได้สักตัวเลยค่ะ เลยไม่รู้ว่าตอนอารมณ์ที่มาตกขึ้นมาได้เนี่ย มันจะเป็นยังไงแล้วปลาจะตัวขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมีเป็นปลาเนี่ยแหละ ทอดเทมปุระให้เรานะคะ ปลอบใจค่ะ ต้องมาลองเองค่ะ จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง อันดับ 4 พาราไกลเดอร์ อันเนี้ยเพิ่งไปมาญี่ปุ่นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีโควิดเลยนะคะ ไปโดดร่มร่อนมาค่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยนะ คือเขาให้ทำอะไรก็โอเคทำได้ เหมือนกับแบบว่าเราค่อนข้างมั่นใจในระบบความปลอดภัยของญี่ปุ่นนะคะว่า เราน่าจะมีชีวิตรอดนะคะทุกคน
周りにいい山がたくさんあって、パラグライダー
เขากำลังเตรียม GoPro ให้เรานะคะ
グライダーの飛べる場所がいっぱいあるんですよ。
GoPro ของเรานั่นแหละกันที่แบบ ไม่ให้มันหล่น ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าคลิปแต่ละคลิปที่บีมเอามาลง YouTube เนี่ยบีมตั้งใจถ่ายมากๆนะคะ ต่อให้มันลำบากอะยังไงบีมก็ต้องถือกล้องให้ได้นะคะ แต่คือเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะ มีซ้อมก่อนด้วย นั่งยังไง เอามือออกทางไหนอะไรแบบนี้แต่ไม่กลัวเลยจริงๆนะ
はい、走って。
เพราะว่าเราเหมือนอุ่นใจด้วยแหละว่าญี่ปุ่นก็คือขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เราอ่ะไม่ได้บินคนเดียวนะคะ มีคุณครูอ่ะเขาเป็นคนคุมให้ ก็เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเราก็เหมือนเกาะเขาไปเฉยๆ นี่ทุกคนค่ะ เราต้องบินจากยอดเขานี้นะคะ ก็วิ่งลงเขาไปเลยอ่ะ ว้าว บ๊ายบาย
カメラ、
頑張ってください。
了解。今ね、準備できます。よし、行くよ、走って。
楽しみです。โอเค
オッケー。手を中に万歳して。
โอ้
そう。
โอ้ย โอ้ย
そ
โอ้ ใช่
う。で、
โอ้ ไม่น่ากลัวเลยแล้วแบบวิวดีมากทาโนชิ มีตอนที่เขาให้เราลองบังคับเองด้วยนะคะ อันนี้ก็แอบสงสัยว่ามือเราไม่ได้ถือกล้องนี่หว่า แล้วอาจารย์เป็นคนถือ แล้วไปกล้องมันยืดไปไกลขนาดนั้นได้ไงเนี่ย
คือมันสามารถควบคุมได้ให้มันขึ้นหรือมันลงนะคะ แต่ตอนที่ขึ้นมันจะหมุนขึ้นหมุนขึ้น บอกเลยจะอ้วก <laughs> เวียนหัวนี่ขนาดกินยามาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแบบทำแบบว่ารถไฟเหาะให้เรานะคะแบบว่าวืบลงไปเลยอะ
左見て。今度は右見て。はい、また左、今度は左に回します。いくよ。ほら、いくよ。
ทุกคนเทคนิคที่เขาทำอ่ะคือทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราลงรถไฟเหาะมากๆนะคะ แล้วนี่ก็คือ <laughs> การกรีดลั่นทุ่งที่แท้จริง
โยยมาสตา เมามาก
スパイラル、スパイラルぐるぐるってやって、キャーって言ってずーっともうみんな聞こえてたね、多分下にいた人は。
何が起きたのかなってみんな思う。こう、ごめんなさい。
そう。
อันดับ 3 แล้วนะคะ กิจกรรมรองเท้าหิมะ เป็นการใส่รองเท้าหิมะนะคะ เดินชมป่าค่ะ อันนี้บีมไปที่ที่ราบสูงอาปินะคะ จังหวัดอิวาเตะ
ไปนะคะทุกคน
สนุกมาก
บ๊ายบาย
ちょっと足上げて。
โอ้ โอ้ ไปแล้ว รู้สึกถึงความแตกต่าง มันหนักมาก
こんな感じです。
ถอยหลังไม่ได้นะคะ เพราะจะหน้าทิ่มแล้วก็เดินวนเอาใช่ไหมこれ履かないと沈むんですか？
沈むんですけど、これ履いても沈みます。
あ、はい。
でも、体重が分散されるから、
はい。อ๋อ
沈む量が減ります。
อ๋อ
はい。
โหเขาดูเชี่ยวชาญมากเลยอะ
ถามไกด์ว่าหิมะกินได้ไหม เขาบอกกินได้นะคะ ก็เลยเป็นครั้งแรกที่บีมลองกินหิมะดูค่ะ
お腹壊しても責任は取れません。 <laughs> で、あの木に先にタッチした方が勝ちです。
ผมมีต้องมีท่าสตาร์ทด้วยอะ <laughs> จริงจังว่ะ โอ้ยคนเร็วเลยอะ ไปแล้ว แม่ค่ะ
ที่ให้ที่เนี่ยอยู่อันดับ 3 นะคะ เพราะว่าเป็นการเดิน 2 ชั่วโมงครึ่งที่แบบหนาวมากๆ หิมะตกหนักมากๆ แต่ว่ามันสนุกมาก มันได้ทำกิจกรรมอะไรหลายๆ อย่างที่แบบเมืองไทยมันทำไม่ได้อะทุกคน ได้ไปเดินในป่าได้ดูแบบต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้หน้าหนาว ได้กระโดดใส่กองหิมะเล่นสไลเดอร์กิน
สงสารตัวเองเหลือเกิน
อันนี้คือลองเล่นซนไปตามประสาคนอยากเป็นลิงนะคะ
ไม่ได้
เขาก็ช่วยด้วยเนาะ
หนึ่ง
อ๋อ มันก็เบาขึ้น มันก็จะลอยขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนแรกนะคะนึกว่าเขาจะพามาจุดพักที่เป็นแบบว่า เป็น <laughs> บ้านหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้
ก่อนที่เราจะเลิกนะคะ เขาจะเอาชามาให้เราดื่มท่ามกลางหิมะค่ะ แล้วก็คือเพิ่งรู้ว่าเขาพกกระติกน้ำร้อนมาด้วย
面白い。これいいですよね。ฟินมากเพราะว่าตอนนี้หนาวมากนะคะมือもう何も感じないです大丈夫。
ที่พีคอีกอย่างคือขาลงเขาเขาจะไม่ให้เราเดินแล้วค่ะ เขาจะให้เราสไลด์ลงไปเอง
กลัว
แล้วก็คือต้องไถแบบเนี้ยไป 4-5 รอบอะทุกคนจนลงไปถึงข้างล่างอะแล้วดูหิมะที่ตกหนักมาก เราก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย
3 4できたかな。でも下まで行かない。
มาถึงอันดับ 2 กันแล้ว เล่นกับวาฬเบลูก้า ที่นี่คือฮักเคจิมะซีพาราไดซ์นะคะ จังหวัดคานากาวะค่ะ ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีจุดที่ให้เราได้สัมผัสน้องวาฬเบลูก้าด้วย ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะคะ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะมีให้จับปลาได้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้คือวาฬเบลูก้านะคะ นิ่มมากเลย เขาบอกตรงนี้เป็นไขมันนะคะ น่ารักอ่ะ ชอบ
และนี่คือช่วงที่มีคนดูคลิปของบีมเยอะที่สุดนะคะ ประมาณ 10 ล้านกว่าวิวค่ะ สั่งน้องวาฬเบลูก้าค่ะ
ต่อไปจะบีมจะสั่งสัตว์นะคะทุกคน อุ้ยสนุก
สมกับความเป็นอันดับ 2ไหมคะทุกคน และที่นี่ค่ะบีมมีความฝันอีกอย่างค่ะ ก็คือการลงไปว่ายน้ำกับน้องวาฬเบลูก้านะคะ มันมีคอร์สนี้ด้วยค่ะ ไปญี่ปุ่นได้เมื่อไหร่นะ เจอกันแน่น้องวาฬ และอันดับหนึ่งบีมขอมอบให้ zipline ที่สูงที่สุดที่เคยโดดมานะคะ
ไกลมากแล้วน่าจะสูงที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นแล้วนะคะ จากตรงนู้นมาตรงนี้ แล้วจากตรงนี้กลับไปที่เดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถือ GoPro ไปด้วยว่าได้หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าไม่รับประกันความปลอดภัยนะคะ ถ้าร่วงไปก็เรื่องของเรานะคะ
GoPro อยู่ติดมือไม่เคยร่วงนะคะ
นะคะทุกคนいいですかいきますねいきますね
ดูแบบเนี้ยทุกคนไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามันสูงขนาดไหนอะไปดูกันค่ะว่ามันสูงแค่ไหนพ่อดูแล้วก็คือแบบ อู้ นี่แหละทุกคนสูงขนาดเนี้ยก็คือเอา number one ไปเลยนะคะ แล้วก็ชอบมากๆนะลงมาแล้วอยากจะเล่นอีกมาก ประทับใจในความวิวและความพยายามสร้างสายเคเบิลที่มันแบบยาวขนาดนี้นะคะ และนี่ก็คือ top 10 กิจกรรมที่บีมชอบที่สุดตอนที่บีมไปทำที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนมีอะไรที่ดูแล้วแบบอุ้ยชอบมากอยากไปทำบ้างจังไหมคะ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าบีมจะมา up ranking อีกนะคะว่า
10 อาหารที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่น 10 ซากุระที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น 10 ออนเซ็นอะไรแบบนี้นะคะ รอติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบีมเซนเซด้วยนะคะいいね、チャンネル登録、ベルボタンもお願いしますね。 <laughs>